สุกหรือยังเอ่ย อุ้ยยังไม่สุก ยังไม่สุก อุ้ยลายนี้สุกแล้วจ้า แต่แมงอะไรกินของแม่นารินหมดแล้วเนี่ย โอ้ยเนาะ ลายนี้สุกแล้วแหละเนาะ น่าจะสุกได้แล้วเนาะ ดูแมงอะไรกินก็ไม่รู้ ดูต้นนี้สู้ ดูต้นนี้สิสุกหรือยัง สุกหรือยังคะทุกคน น่าจะได้แล้วเนาะ พักนี้ปาล์มออกเยอะ ต้องดูดีๆค่ะว่าสุกหรือยัง เพราะว่าที่ลานปาล์มจะคัดมากเลย เพราะปาล์มออกเยอะมากช่วงนี้ ลายนี้ได้อยู่ ไปดูลายต่อไปจ้า ต้นนี้ได้หรือเปล่า ตาเอ๋ โอ้ยได้ น่าจะได้อยู่นี่เนาะหนึ่งลาย แต่ว่าไม่รู้แมงอะไรกิน <laughs> สงสัยมันจะอร่อย เดี๋ยวไปดูอีกต้นเนาะ มาดูต้นนี้สิ ได้กี่ลายหรือเปล่า ว้าว ได้อยู่หนึ่งลายเนาะ พ่อน้อยเตรียมเสียมจะแทงปาล์มแล้วลายนี้ เดี๋ยวไปดูต้นต่อไปสิ ต้นนี้มีไหมเนาะ ว้าว ต้นนี้น่าจะได้อยู่อีกหนึ่งลายเนาะ หรือว่าต้องรอให้จัดกว่านี้เนาะ สงสัยจะเอาไว้ก่อนเนาะ ต้นนี้น่าจะเอาไว้ก่อน แต่ลายนี้สุกแล้วใหญ่ด้วย มงคลจะกิน <laughs> ปาล์มแม่แล้ว ลายนี้สุกแล้วจ้า ปาล์มเล็กๆหลังบ้านจ้า วันหยุดพ่อน้อยกับแม่นาริน เข้าสวนปาล์มวนไปจ้า